แล้ว ดีครับพี่น้องครับบรรยากาศเช่นเคยเด้อครับมื้อนี้ นานๆทำอาหารให้กินมื้อนี้ พ่อครัวเราเฮ็ดอิหยังสู่กินครับผม โอ้ย เป็นใดพี่น้อง แงบหมานแงบหมานอยู่เคียงคู่เลย คักบ่อย่าสว่าทางนี้บ่มีกบบัดทีนี้ หรือแม่นคนสิหมานบุช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยลงสู่หีบจั่งมาเบิ่งนำกันเด้อครับ อันนั้นกำลังคั่วอยู่
ปิ้งยากแท้เนาะพี่น้อง ไป ไปอยู่กรุงเทพโดนบ่น้อ <laughs>
<laughs>
เกี่ยวบ่ฮึ
เกี่ยวตั่วเนาะลืมวิชาเนาะ หลงแสงสีวะ ใส่หีบกบยาก
บ่ลืมนะ
บ้านนาจั่งไรก็ไม่ลืมติ สองหีบพู้นเดะครับมื้อนี้อาหารเมนูเด็ดคักเว้ย มาเด้อพี่น้องครับกิน ปิ้งกบ เอ้า กบอันนี้ตั่วนี่พี่น้อง กบหิมะท่าเบิ่งเด้อ นั่น <laughs>
โอ้ มันต้องอันนั้นอีกจั่งซี้มันจั่งสินัว
นัวติ
ลืม อื้อ ต้องใส่ถ้วย
แต่มื้อคืนก็แซ่บอยู่เดะ
ใส่ถ้วยคลุกคลุกจั่งซี้ก่อน มันสิแซ่บ มันจั่งบ่ได้กินคำใหญ่พี่น้อง <laughs>
<laughs> นี่ล่ะ เพราะ นี่ล่ะนี่ เออ ใส่หลายหลาย
บ่ มันบ่ทั่วแล้วนี่
อา ทีนี้ มาพี่น้องมาย่างกบนำกัน บรรยากาศดีดี
ใส่แล้วเดะ
อื้อหือ
ใส่แล้วเด้อพี่น้อง
ป๊าดโถครับผม สองหีบ พ่อครัวเราพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ นอนนา นอนนา เดอะซีรีส์ เบิ่งกันยาวยาวเลยเด้อครับผม บรรยากาศดีดี เอ้า รอให้มันสุกก่อนเด้อครับบัดทีนี้ โอ้ คราวเดียวไฟแรงดีพี่น้อง ใกล้สุกแล้วเบิ่งแหน่ ทางหลังเบิ่งแหน่ โอ้
น่า วางเอาเฮ็ดแดนนี่มีกบอยู่ ข้างหน้าเขียดเอ๊ะ
หม้องหั้นน่ะพ่อ
นี่แม่พอเลยสะพานมาไหม
อืม
ฮึมๆเลย อื้อ ฮึมๆนิดหน่อย ไหม้พอดี เอ้า พี่น้อง
มักแห้งแห้งบ่พ่อ
ทำนี่นะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยว
ไปเอาไป
กินข้าวนำกันเด้อครับ เดี๋ยวนานๆตำแจ่วก่อน โอ้ สวยสวย ปิ้งกบ อื้อ เป็นตาแซ่บคัก
งัว
ผักบัวใส่เนาะ บ่ได้ผักบัวมานำ
วัวมันหมดแล้วมันเล่นกินกัน
เป็นวิถีเลยครับนี่
อู้ยลมหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวอืมเอ้ยแจ่วบักกอกพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักอื้อฮือปลาแดกพี่น้องเอ้ย
อืมบ่มีแนวหอมใส่เนาะ
ของหวานหรือว่าแม่นของพาแซ่บใส่หลายแซ่บหลายน้ำปลานิดๆอื้อฮือคัก
แจ่วบักกอกพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศลมตึงๆมากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับกับแนวคนอีสานเพจแล้วก็วิถี Channel เป็น Facebook แล้วก็เอ้ยบ่แม่นวิถี Channel เป็นอ่า YouTube นะครับแนวคนอีสานนี่เป็นเพจ Facebook
ซิมเบิ่งให้บิ๊กบ่นัวใส่หยังอีก
น้ำปลา
น้ำปลาบ่
อื้อคักบัดนี้บ่ต้องชิมเลยยาก <laughs>
พื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าว
โอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องปิ้งกบ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
อุ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้
เว้าแล้วก็แก๋
จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา
เจ้าแซ่บด้วย
ปัตตานี ยะลา นราธิวาสกระบี่ตรัง
โอ้ย
และสตูล ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีฝนตกหนักบางแห่ง
เดือนก็หงายพี่น้องพุ่น
ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช
อุ้ย
พัทลุง สงขลาปัตตานี
ออนซอนเด้
ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย
ปิ้งกบห้าตัว
มีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ
แซ่บๆ
สอง เมตร และอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
มาเด็ดกบตั้งแต่เมื่อคืนเลยพี่น้อง
สามเมตร
ทันได้หยุดอยู่
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
เมนูกบปีนี้
ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าตามฝั่ง
หนู ดับแนวแล้วถูกทีแรกสามตัวมันดับแนวแล้วพี่น้อง <laughs>
และชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง
บ่มีหยังดอกครับมันมันบ่หลายน้ำมันอันนี้
จนถึงวันที่ สี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
<coughs> น้ำมันหลายยามเกี่ยวข้าวมันก็เลยบ่มีขวยหนู
จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็น บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือแอปพลิเคชัน Thai Weather
จุดออกเนาะ
พยากรณ์อากาศตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
แล้วแต่ตัว
อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่
เกี่ยวเขาใช้หนาวพอดี
ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
มันเกี่ยวฟ้าของมัน
ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรง
เดี๋ยวลูกแก้วก่อนนะ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
เหลือก็มันอ่อน
ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วน
โอ้ เนี่ยซึมเลยวะ
กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง
เข้ากันกับเงียบ
อุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า
กับกับแจ่วบักกอกเลยพี่น้อง
องศาเซลเซียส
สุดยอด ย่างกบ
ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทางฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ยอมเผ็ด เนี่ยซึมเลยวะ
พัทลุงสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ต้องเปลี่ยนเน่าป่ะเนี่ย
ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา
อืม
ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
พวกหู
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
สมบกเย็นพี่น้อง
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
อื้อฮือผักตุ้ย
ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วยี่สิบถึงสี่สิบ
คือแบบว่า
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เน่าอ่ะ
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสามเมตร
มันสูงส่วน
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ไม่เอา
สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา
กับข้าวกินอย่างนี้
ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล
มันก็นานสิเสีย
อุณหภูมิต่ำสุด
ไปออกมาแล้วก็
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ไป
ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว
ก็แห้งเลย
ยี่สิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยัง เสีย
หมกก็มี
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสอง
เสียดี
เมตร
มันก็กิน
มื้อได้กินดอกเนาะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
อืม
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลม
โอ้เผ็ดแก้หวานพี่น้องี
เมฆบางส่วนกับมีลมแรง
แจ่วบักกอก ก็เท่านั้นล่ะติ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่
ล่มๆนี่เหี่ยออก
องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า
แจ่วแซ่บครับ
นาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่ง เมตร สิบหก เซนติเมตร และเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหก นาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่ง เมตร สิบ เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบ
รถหัว
นาที
หัวร่องหลายบ่
ต่ำกว่าระดับทะเลปานกลางห้า
ได้ครับบ่
ผมจะรถหัวลงหลายบ่แก้ว
สิบสองเซนติเมตร และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบ
ไม่แซ่บดิ
นาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลางหกสิบแปดเซนติเมตร
บ่นะขอยตายเด้อ
วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ขาย พอดีพอดีอ่ะแซ่บแซ่บเลยเนาะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนาฬิกาแปด
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นาที กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้า นาที ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กรมควบคุมมลพิษ รายงานคุณภาพอากาศทั่วประเทศช่วงเเย็นวันนี้ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก เช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก
นอนนาปีนี้ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์ผ่านทางเว็บไซต์ แอร์โฟไทย
ปี
ดอท คอม แอปพลิเคชัน แอร์โฟไทย
หนึ่งเก้า
และแบงคอกแอร์ควอ
หนูหลาย
ก้อนหนู
ลิตี้ดอท คอม
หน้าน้ำใส่ได้กินหนูจนก็บ่เบื่อดอกมันแซ่บแต่ปีนี้
หนูมันสิ
น้ำมันหลายมีกบเนาะ
อืม
บัดทีนี้มีกบพี่น้อง
ชีวิตไม่คิดทำอะไรเลย
บ่คิดว่ามันสิมีกบ
เช้าเย็นค่ำเมาอย่างเดียวไม่เมาไม่พูด
ใส่จั่งใดก็บ่ได้บัดทีนี้ พอเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้ว
คำโบราณที่ว่าอย่าว่าคนเมาเนี่ยคงใช้ไม่ได้ละ
กบมีบัดทีนี้
ใช่ ขืนปล่อยคนเมาไม่เป็นผู้เป็นคนแบบนี้ไว้ในชุมชนประเทศชาติไม่มีวันเจริญแน่งั้นฉันจะโทรปรึกษาสายด่วนเลิกเหล้าหนึ่งสี่หนึ่งสามเดี๋ยวนี้เลยนะ
เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้กินอันหนึ่งก็ได้กินอันหนึ่งล่ะ อีสานบ้านเรา
บ่ได้กินกบ บ่ได้กินกบเอาปูมาล่าม
วันก่อนดูข่าวเห็นพ่อค้าแม่ค้าหลายรายพร้อมใจงดใช้โฟมและถุงพลาสติก นับว่าช่วงนี้ใครรักโลกรักสิ่งแวดล้อมอินเทรนด์
ลาบแซ่บดีดี
ของโปรดตัวพ่อนั้น
จริงๆ
ตัวละสองบาทไม่รู้
แหม ที่ผ่านมาไม่ว่าจะพลาสติกในท้องปลา
ของโปรดของตัวนั้น
พี่กะ
พะยูนหรือว่าในท้องกวางก็เป็น
ลาบปูเออของโปรดได้นี่
พี่ไก่ตัวละบาทพี่ไก่
กระแสที่ใครก็รับไม่ได้กับความมักง่ายที่ขาดจิตสำนึกขาดความรับผิดชอบนะ
ปีนี้ยันตัวละสอง
ถูกต้องนะครับ จิตสำนึกสำคัญที่สุด
รักโลกร่วมสร้างชีวิตที่
ลาบอีปู ผัดปลาไหล
ความ ความต้องการหลาย
ลาบเหนียว
ราคาก็ขึ้น
ปลาตอง
บ่ ต้องยึดความแล้วปี
เพชรพระอุมาฉบับสมบูรณ์
อืม
ตอนมงกุฎ
ประกาศสักคำไงได้แก้วไหม
ที่
แซ่บอยู่พี่น้อง
แก้วบอกก่อน
ห้าร้อยสามสิบสี่
ที่เด็ดก็คืออันนี้ครับ ปิ้งกบโอ้ยสุดยอดแซ่บครับ
อยากขอออม
บ่ผิดหวังเลย
นั่นหัวออมนั่นมันมาหลาย <laughs> ว่าจะออม
<laughs> อ้อมใส่บักบวบหลายๆเด้
มีปีนี้แหล้วพี่น้องได้กินย่าง ย่างกบ
อย่างกบเลยเด้อ
อืม
เกี่ยวข้าวลุยน้ำเด้อ
ใช้มือได้ได้มือนั่นเนาะ
อืมแย่งแย่งงูกินกับพวกนั้น
แสดงว่าหลาย
อืม
เนาะ โคนมันก่อนกับว่าออกได้พอเราขัดปะ ขัดปะแล้วเนี้ยออกไหม
นั่นท่านคนมันยังแล้ว
อืม บ่ออกตัวได้คน
ปาดเอาเขาใส่มือก็
อืม
ใส่ไว้นี่
อืมแต่ว่าพี่น้องเอ้ยปิ้งกบนะ
ไชยยันต์เป่าลมออกจากปาก ตาเหล่เอามือตบขมับแรงๆอยู่หลายครั้ง
มันปิ้งกบปิ้งปลามัน
โอ้ย มีฮอด
อนุชากรอกบรันดีเข้าปากทั้งกระติก
อิหยังเกาะ เพชรพระอุมาพี่น้อง เพชรพระอุมาฟังพร้อม
ส่วนเชษฐาเม้มริมฝีปากเกือบเป็นเส้นตรง เขากล่าวขึ้นอย่างรอบคอบ
มื้อนี้มันเล่นอยู่คุคืน
ระมัดระวังว่า
มันบ่ฟัง
นี่
โอ้ หนังสือผมซื้อมา
นี่น้อยหมายถึงว่า
อ่านมื้อเดียวทีละสามเล่ม
สิ่งที่เราได้ผ่านพบมันแล้วน่ะ
เล่ม เล่มละสองร้อยกว่าหน้า
เป็นสิ่งที่เวลาเกิดการซ้อนเหลื่อมขึ้น
<coughs> ติดคัก เพชรพระอุมา
ดึงเอาตัวเราหรือหมุนเอาเหตุการณ์ในอดีต ให้มาบรรจบกันพอดี เฉพาะชั่วขณะหนึ่ง
อืมมาพันดวง
จึงทำให้เราได้ผ่านผจญพบกับไอสัตว์โลกล้านปี
อืม
ประเภทไดโน พวกนั้นใช่ไหม
เพชรพระอุมา
ที่ต้องการให้เข้าใจอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม ค่ะ น้อยหมายความตามที่อธิบายไปแล้วนั่นแหละ
นี่ผมแล้วพักเหรอ
ไอ้แล้วทฤษฎีการซ้อนเหลื่อมเวลาอย่างมหัศจรรย์ชนิดนี้
หือ
เธอก็บอกว่า
ทั้งจัดจ้านคือเก่ากินไม่โดน
เมเมียฉันเป็นคนอธิบายเธอฟัง อย่างนั้นเหรอ
นี่
น้อย
อืม แซ่บ
ชยันถามมา
ไอ้ว่าวิเขา
บ่พอแล้วนะ
สีหน้าปั้นยาก
คนละครึ่งก็พอ
พวกย่างปลาไหลย่างแล้วนั่นนี่ครับ
ก็ใช่ ฉันได้ความคิดนี้มาจากเม หรือก็มาเรียฮอฟมันเมียของเธอนั่นแหละ
เขาแล้วไปใส่อยู่จะกดคนละ
แต่ฉันก็ไม่เคยได้นำเรื่องนี้มาพูดกับพวกเราเลย
บ่ได้ออมอยู่ดิ
ก็ไม่คิดว่าจะเอ่ยถึงมันอีกด้วย มันไม่เกิดปรากฏการณ์ชนิดนี้ขึ้น พี่กลางจึงไม่พบ แต่มันเกิดขึ้นกับฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายออกติดตามไง อ่ะ ถ้างั้น ไอ้ยักษ์ไทรันที่มันมาคำรามให้เราได้ยินอยู่เมื่อหัวรุ่งนี่ ไชยยันต์ชี้ไปทางด้านป่าหินฝั่งตรงข้าม ดารินพยักหน้า ถูกต้อง มันเกิดเหตุการณ์ซ้อนเหลื่อมเวลาขึ้นมาอีก ทำให้มันมีตัวตนจริง
พอละ
ส่งเสียงคำรามให้เราได้ยินจริง
เดี๋ยวคนละตัวเลย
ซดน้ำอิหยังเกาะ
แต่เมื่อเวลากลับคืนมาสู่ปกติ
ซดน้ำส้มผักก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
หรือหมดภาวะซ้อน
ทางอื่นบ่ได้กินแซ่บ
และขณะนี้ก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องวิตกว่ามันอยู่ใกล้
หน้าเฮาดอก
หรืออยู่ไกลจากละแวกที่เรามีชีวิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้
เดี๋ยวใส่ได้อีกคือย่าง ย่างแบบ
เพราะเหตุการณ์เฉพาะหน้ามันผ่านไปแล้ว
หลายๆได้เลยพี่ครับ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่ฝันร้ายของเราเท่านั้น
บอกไว้ก่อนสิได้บ่ล่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปดักรอคอยเล่นงานเราอยู่อีก
ได้เขาหลามันหลายอยู่
เพราะไม่มีมันอยู่ในโลกขณะนี้
ไก่ตัวมื้อเช้ามันเข้าอยู่
ขอเพียงอย่างเดียวก็คือ
ถ้านี้ตอนนี้ก็สิหลายนี่
อย่าให้กาลเวลา
ถ้านี้ตอน
มันบังเอิญซ้อนเหลื่อมเข้ามาอีก
หน้าผู้ใช้
อืม
เท่านั้น
เขารถเกี่ยวเด้นี่ก็ได้
เป็นไง
บ่ได้ไปย่างไปจักเที่ย
เราจะรับได้มั่งไหมทฤษฎีข้อนี้
สิได้เดินสายตัวนี้วิก
เชษฐาหันไปถามยิ้มยิ้ม
มันยังเป็นเรื่องดีอยู่นี่
โอ้ย
กับอนุชาและไชยยันต์
เดินสายพู้นล่ะเรา เฮ็ดเนี่ยไว้พร้อม
ไม่มี คิว อี ดี ในเรื่องนี้ บอกแล้วไงว่าเป็นเรื่องฟังยากปวดกะโหลกที่สุด
มันบ่ค่อยมีคนกวนดอกยามนี้ บ่มีคนมานั่นปานใดดอก
ไชยยันต์ว่า
มันคนยามหากินนะ
ดารินถามย้อนมาทันทีว่า
ไปพี่น้องวันนี้ก็
เขาบ่รู้จัก
แล้วเหตุการณ์ที่เธอผจญกับไทรันโน
แต่เขารู้จักคือเราว่าใช้ได้นี่เขาก็มา
โนซอรัสมาแล้วนั่นแหละ
สุดยอดกินข้าว อิ่มแล้ว <coughs> ก็เป็น
เป็นเรื่องที่ฟังยากไหม
อี พี หนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ
หรือว่ามันเป็นเรื่องจริง
กินข้าว กับปิ้งกบ
ที่เธอสามารถอธิบายได้ว่า
บัดทีนี้
ทำไม
อีก อี พี หนึ่งก็สิ
ไทรันถึงได้มาไล่ตะครุบตัวเธออยู่ในตอนนั้นน่ะ
ออกหาเลาะทุ่ง กันขโมยขโจร พู้น
คำถามของหล่อน
ทุ่งนามันอยู่ไกล
ทำให้เพื่อนชาย
เราก็เลาะเบิ่ง
งันอึ้งไปอีก
บ่ให้ขโจรขโมยมาอันนี้ โอเคพี่น้อง
เมื่อวานนี้เราพบรอยเท้าของมันจะจะทะลุในตาของเราทีเดียวนะ
ส่ำนี้เด้อครับสำหรับการ กินข้าวอยู่ทุ่งนา
ตรงริมหนองน้ำทางด้านป่าหินฝั่งโน้น